และแล้วตอนที่ 66 ตอนแห่งความมันก็ได้มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ คือเพื่อนๆรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าโคตรมันเลยครับพี่น้อง ดูเดือดจนผมขนลุกเลย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณ dafuqboom ถึงได้หายไปนานขนาดนี้ เพราะตอนที่ 66 นอกจากจะเป็นตอนที่นานที่สุด ตั้งแต่ที่เคยมีมาแล้ว นานถึง 3 นาที 6 วิกันเลยทีเดียวครับ แถมคุณ dafuqboom เนี่ยก็ยังเขียนคำอธิบายใต้คลิปด้วยครับว่า The Final Battle begins หรือก็คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้มาถึงแล้ว ถ้าเกิดข้อความนี้เป็นจริง ตอนจบอาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วก็เป็นได้ครับ เปิดฉากมาฉากแรกเราจะได้เห็นกลุ่มของ Skibidi Toilet โดยประกอบไปด้วย Strider Skibidi Toilet Medium Dual Launcher Camo Toilet หรือก็คือ Skibidi Toilet ลายพรางทหารขนาดกลางจรวดคู่ ที่กำลังเปิดฉากยิงกับพันธมิตร ก่อนที่จะมีกลุ่ม Skibidi Toilet จำนวนมากเข้ามาร่วมครับ โดยที่หากดูจากแผนที่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเขตตะวันออกกลางอยู่ครับ ถัดมาเราจะได้เห็นพวกของ Duplex Air Strike Skibidi Toilet ที่บินมาครับ ซึ่งพวกเขาก็ยิงจรวดสวนกับพวกพันธมิตรครับ ก่อนที่จะมี Duplex Air Strike Skibidi Toilet ตัวหนึ่งครับ ที่โดนสอยร่วงลงไป ซึ่งตัวที่โดนสอยร่วงลงไป ก็ได้ร่วงลงไประเบิดใส่ Strider Skibidi Toilet ด้วยครับ โดยจังหวะนี้ Strider Skibidi Toilet เงยหน้าขึ้นไปมอง ก่อนที่เหมือนจะรู้นะครับว่าอิบอาย ก่อนที่ฉากจะตัดมาทำให้เราได้เห็นกลุ่มของ Large Cameraman โดยในฉากนี้เราจะเห็นว่ามีกลุ่มของ Large Cameraman โดยพวกเขาจะถือปืน missile คู่ทั้ง 3 ตัวครับ คือตัวนี้มันเหมือนถือ missile มือเดียวใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วถือ 2 อันนะครับ และเราจะได้เห็นตัวของ Cameraman ตัวหนึ่ง ที่กำลัง fight ยิงปืนสวนใส่พวก Skibidi Toilet ด้วยครับ นอกจากนั้นเรายังได้เห็น Large Speakerman อีกด้วย แต่สังเกตยากโคตรๆแต่ชะอ้าว พี่ Large Cameraman ที่อยู่ตรงข้างหลังถูกยิงทิ้ง โดยที่ถ้าหากเพื่อนๆดูดีๆนะครับ พี่ Large Cameraman ที่อยู่ข้างหลังเขาจะกระเด็นไปเฉยๆนะครับ ก่อนที่เราจะได้เห็นว่า Large Cameraman ตัวข้างหลังพอเขายิงจรวดไป เขาก็โยนที่ยิงจรวดทิ้งครับ เพราะว่ากระสุนหมดแล้วนั่นเอง แต่พอกระสุนหมดแล้วนะครับ ตัวของเขาก็เลือกที่จะดับเครื่องชน วิ่งไปในแนวหน้าทันที ก่อนที่เราจะได้เห็นตัวของ Speakerman ที่ขับ Toilet Car วิ่งผ่านไปครับ ก่อนที่เราจะได้เห็น Camera Attack Helicopter หรือก็คือเฮลิคอปเตอร์กล้องสำหรับจู่โจมครับ ได้เข้ามาในฉาก โดยที่ Camera Attack Helicopter มาพร้อมกับ missile ถึง 8 อันกันเลยทีเดียวครับ โดยที่ตัวของน้องมาถึงก็ยิงเปิด missile ไป 4 นัดครับ จังหวะนี้โดนพวก Skibidi Toilet เข้าอย่างจัง แล้วเราก็จะได้เห็น Large Speakerman ที่เขาบ้าบิ่นทิ้งที่ยิงจรวดแล้ววิ่งดับเครื่องชนเข้าไปในฝูง Skibidi Toilet อีกด้วย ทันใดนั้นเอง ตัวของน้อง Camera Attack Helicopter ก็ได้ยิง missile อีก 4 นัดที่เหลือ ก่อนที่น้องจะโดนสอยร่วงไปโดยใครสักคน และตุยลงไปในที่สุด ไม่ แต่ถึงแม้ว่าตัวของน้องจะร่วงลงไประเบิด ตัวของน้องก็ยังทำประโยชน์ได้ครับ เพราะสามารถทำให้ Skibidi Toilet ตัวหนึ่งได้รับบาดเจ็บไปด้วย หลังจากนั้นตัวของ Point of View Cameraman ของเราก็ได้หยิบปืน stun ขึ้นมา พร้อมที่จะยิง Skibidi Toilet ที่อยู่ข้างหน้าครับ และได้ยิงเข้าเป้าได้สำเร็จจนตัว Skibidi Toilet โดน stun ลงไปในที่สุด ก่อนที่เราจะได้เห็น Cameraman อีกตัวหนึ่งที่ยิงปืนอีกแบบหนึ่งที่เหมือนจะเป็นแท่งเหล็กออกไป 2 นัด คือถ้าให้ผมเดาผมคิดว่าน่าเป็นกระสุนคล้ายๆกับตัวของ Camera Woman นะครับ ซึ่งทำให้ในตอนนี้เราได้รับการเฉลยเรียบร้อยแล้วว่า ตัวของ Camera Max ปืนที่อยู่ขวาล่างคือปืนที่เป็นต้นฉบับเป็นปืน Pulse Rifle จากเกม Half-Life 2 คือปืนแบบเดียวกันกับ Camera Woman และ Cameraman ตัวนี้ครับ เพราะตัวของปืนมีลักษณะที่คล้ายกัน ซึ่งทำให้เรารู้แล้วครับว่าจริงๆแล้ว Camera Max เขาสามารถยิงปืนที่เป็นเหมือนลูกดอกออกไปได้นั่นเอง ถึงแม้ว่า Camera Max จะหายไปแล้วก็เหอะ โดนลืมไปแล้วชัวร์ป้าบ และในฉากนี้เองเราจะได้เห็นแสงสีเขียวแวบหนึ่ง ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็น Secret Agent อีกด้วยครับ หลังจากนั้น Cameraman และ Point of View Cameraman จะก้มลงดู iPad และใน iPad จะมีช่วงเวลาแรกที่หน้าจอเป็นสีเขียวครับพร้อมกับเขียนว่า The Titans are down อีกด้วย ที่แปลว่าพวกไททันได้พ่ายแพ้แล้ว แต่เนื่องจากตัวอักษรฟอนต์มันจางมาก ก็เลยมีแฟนๆ บางคนคิดว่า หรือจะเขียนว่า Run Titans are dead หรือเปล่า ซึ่งแปลว่าวิ่งไททันตายแล้ว เพราะว่าตัวอักษรมันไม่ค่อยชัดครับ โดยเราจะได้เห็นจอแสดงผลว่า skibidi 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 และที่ iPad เราจะได้เห็นว่ามี Cameraman 1056 ถูกเขียนเอาไว้อยู่ที่ iPad อีกด้วยครับ โดยถ้าหากเพื่อนๆจำได้นะครับ iPad ในตอนที่ 56 จะเขียนว่า Cameraman 1247 แสดงว่าผมค่อนข้างมั่นใจแล้วครับว่าตัวเลขบ่งบอกถึงชื่อของ Cameraman ตัวนั้นๆครับ อย่าง Point of View Cameraman ตัวนี้ก็คือ Cameraman 1056 นั่นเอง ส่วน 1247 ก็โดน Titan Speakerman ร่างปรสิตฆ่าตุยไปแล้วนั่นเองในตอนที่ 56 โดยที่ใน iPad เราจะได้เห็น Titan Cameraman และ Titan Speakerman นอนแอ้งแม้งสลบอยู่ใต้ Scientist Skibidi Toilet และ G-Man Skibidi Toilet ครับ โดยที่ไม่รู้ว่าในคราวนี้ G-Man Skibidi Toilet เป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมด้วยซ้ำ อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเราไม่รู้ว่า G-Man Skibidi Toilet เป็นตัวปลอมมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ เราไม่มีทางเดาได้เลยครับ เพราะ G-Man ในตอนที่ 57 ที่บาดเจ็บ และตอนที่ 60 ที่บาดเจ็บ ตัวของเขามีรอยแผลเป็นที่หน้าแล้วครับ คือการที่หน้าตาสะอาดสะอ้านขนาดนี้ทำให้เราไม่รู้จริงๆครับว่าตัวของเขาเป็นตัวจริงหรือว่าตัวปลอมกันแน่ หรือว่า G-Man Skibidi Toilet ไม่มีตัวจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว กาวในมือนี่มันสั่นไปหมด แต่เราจะข้ามเรื่อง G-Man ตัวจริงตัวปลอมไปก่อน หลังจากนั้นเราจะได้เห็นว่า Point of View Cameraman 1056 ได้ช็อกอย่างมากถึงกับทำ iPad ร่วงเลยครับ และ Cameraman เพื่อนของเขาก็ถึงกับโยนปืนทิ้งเช่นกัน เมื่อได้รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนที่เพื่อนของ Point of View Cameraman 1056 จะโกรธอย่างมาก ถึงกับตัวสั่นเลยครับ ตัวของ Point of View Cameraman 1056 เองก็กำหมัดเหมือนกัน และอาการนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ แม้แต่ Speakerman ก็เป็นครับ เพราะเราจะได้เห็นว่า Speakerman ก็โกรธจัดถึงกับวิ่งเหมือนกัน จังหวะนี้ทุกคนจะวิ่งไปที่เดียวกันครับ โดยในฉากนี้เราจะได้เห็น Skibidi Toilet ที่โดนยิงลูกดอกด้วยปืน ลูกดอกจากเพื่อนของ Point of View Cameraman 1056 จังหวะนี้พี่ Point of View Cameraman ไม่รอช้า พุ่งเข้าไปหา Jetpack Skibidi Toilet ที่พุ่งเข้ามา ก่อนที่ตัวของ Point of View Cameraman จะอัดไม่ยั้ง ซึ่งในระหว่างที่กดจัดๆ เราจะได้เห็นเงามือปริศนายื่นมีดมาให้กับ Point of View Cameraman ซึ่ง Point of View Cameraman จะรับมีดจากเจ้ามือปริศนานั้นมา ถ้าเราดูจากลักษณะการแต่งกายแล้ว ยังไงก็คือ Secret Agent Point of View Cameraman ได้เอามีดจ้วงเข้าให้ และ Secret Agent ก็ได้เดินถอยหลังหายไป โดยในคราวนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่เราจะได้เห็นตัวของ Secret Agent ใกล้ขนาดนี้แบบ Point of View Cameraman ไม่ตุย หลังจากที่ Point of View Cameraman ได้เอามีดเสียบ Jetpack Skibidi Toilet ไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็เริ่มวิ่งต่อโดยที่เราจะได้เห็นคู่หูของ Point of View Cameraman ต่อยตีกับ Skibidi Toilet อยู่เช่นกันครับ และเราจะได้เห็นศพของ Skibidi Toilet ตัวอื่นๆอีกด้วย จังหวะนี้ Point of View Cameraman ไม่รอช้า รีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับ ก่อนที่ทางด้านซ้ายของ Point of View Cameraman จะมีตัวละครที่เคยโผล่ออกมาในช่วงแรกของตอนนะครับ แต่เราจะเห็นนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยบาดเจ็บ แล้วก็แว่นแตก ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นเพราะว่าโดน missile จากน้อง Camera Attack Helicopter ยิงใส่นั่นเอง ทันใดนั้นเองก็ได้มี Speaker Woman กระโดดมาอย่างไกลครับ เอามีดเสียบใส่หัวเจ้า Duo Launcher Buzzsaw Camo Toilet แบบไม่ยั้งเลยครับ ก่อนที่จะมี Black Speakerman ที่บินมาด้วย jetpack มาร่วมวงแทงด้วยครับทำให้ Duo Launcher Buzzsaw Camo Toilet ตุยแน่นอน 100%แบบไม่ต้องสืบกันเลยทีเดียว ก่อนที่ฉากจะตัดไปที่ Point of View Cameraman ที่ตัวของเขาวิ่งไปข้างหน้าต่อ และเขาจะได้เจอกับ Duplex Air Strike Skibidi Toilet ที่มาขวางเอาไว้ครับ ตัวของเขาพยายามที่จะยิงจรวดเพื่อเก็บ Point of View Cameraman แต่ก็ได้มีลูกดอกมาปักหน้าทำให้วิถีจรวดโดนเบี่ยงขึ้นไปข้างบนทั้ง 2 อันเลยครับ หลังจากนั้น Point of View Cameraman จะหันไปดูว่าใครเป็นคนยิง ซึ่งคนที่ยิงก็คือ Camera Woman นั่นเองครับ โดยที่ Camera Woman จะยิงทั้งหมด 5 ดอก โดยที่ 2 ดอกแรกจะยิงใส่ Duplex Air Strike Skibidi Toilet และ 3 ดอกใส่พวก Skibidi Toilet ที่อยู่ข้างหลัง ก่อนที่จะมี Duplex Air Strike Skibidi Toilet อีกตัวบินออกมาจากหมอกควัน แต่ใช่อ้าว Duplex Air Strike Skibidi Toilet ที่โดน Camera Woman ยิง ดันไปชนกับ Duplex Air Strike Skibidi Toilet ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาทำให้เกิดการระเบิด และทำให้ missile ของ Duplex Air Strike Skibidi Toilet ตัวใหม่หล่นลงกับพื้นและระเบิดตู้ม หลังจากนั้น Point of View Cameraman จะเห็น Speaker Man ที่อยู่เบื้องหน้า โดนยิงล้มลงต่อหน้าต่อตา ก่อนที่จะมีการปรากฏตัวของ Strider Skibidi Toilet ขึ้นมา ก่อนที่เราจะได้เห็น Tri Artillerist Skibidi Toilet หรือก็คือ Skibidi Toilet ปืนใหญ่แบบ 3 อัน ที่เหมือนจะโดนควบคุมได้มายิงใส่ Strider Skibidi Toilet ก่อนที่ตัวของมันจะพุ่งชนใส่ Strider Skibidi Toilet ตุยเย่ไป และเราจะได้รับการเฉลยว่าจริง ๆ แล้ว มันคือ TV Woman นั่นเองครับที่ควบคุม Skibidi Toilet เอาไว้ ทันใดนั้นเอง เราจะได้เห็น TV Woman กลับเข้าร่าง เดี๋ยวนะ แล้วร่างมันมายังไงอ่ะ คือตัวของ TV Woman สามารถวาร์ปมาได้ ในระหว่างที่ไม่มีหัวได้งั้นเหรอเนี่ย งั้นแสดงว่าส่วนของร่างกับส่วนของหัวควบคุมแยกกันสินะ เพราะถ้าเพื่อนๆสังเกตฉากนี้ดูนะครับ ข้างหน้าเนี่ยยังไม่มี TV Woman เลยครับ งั้นแสดงว่า TV Woman ได้ใช้ร่างกายวาร์ปเข้ามานั่นเอง หลังจากนั้นสาวๆทั้งสองคน Speaker Woman และ Camera Woman จะเดินเข้ามา นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยครับที่เราได้เห็นสามสาวได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา หลังจากนั้น Point of View Cameraman ก็จะได้จับมือ Speaker Man ที่โดนยิงดึงขึ้นมาครับ ก่อนที่เราจะได้เห็นว่า Black Speaker Man ก็กระโดดลงมาด้วย หลังจากนั้นจะเป็นการปรากฏตัวของ Duo Laser Malformed Strider Skibidi Toilet โผล่ขึ้นมาชาร์จปืนพร้อมที่จะยิงลำแสง แล้วมันก็ได้ยิงด้วยนะครับ แต่ทันใดนั้นเองก็มีพี่คิริโตะมาชนมัน จนทำให้มันเนี่ยกระเด็น และวิถีลำแสงเนี่ยก็โดนเบี่ยงไปอีกด้วย ซึ่งพี่คิริโตะของเราก็เริ่มจากการเด็ดปืนทางด้านซ้าย และต่อด้วยปืนทางด้านขวาครับ แต่เจ้า Dual Laser Malformed Strider Skibidi Toilet ก็ยังไม่ยอมแพ้กะจะเอาปืนตรงกลางระหว่างขายิงอะครับ แต่มันก็โดนพี่คิริโตะของเราพุ่งชนขาตัดขาไปทำให้มันล้มลงและระเบิดไปในที่สุด โดยที่ตัวของ Dual Laser Malformed Strider Skibidi Toilet ก็ได้โผล่ออกมาในตอนที่ 65 หรือก็คือตอนที่แล้วนั่นเองครับ ก่อนที่พี่คิริโตะของเราจะโดดลงมาแบบโคตรเท่พร้อมกับยานกิส Skibidi Toilet ที่ลงจอด ซึ่งเราจะได้เห็นนะครับว่าสาวๆเขาปลื้มพี่คิริโตะมากยกเว้น TV Woman ผมอยากจะบอกว่า TV Woman ทำหน้าเอือมระอาแบบนี้กับฝั่งพันธมิตรแค่พี่คิริโตะคนแรกเลยนะครับกลายเป็นว่าพี่คิริโตะโดน TV Woman หมั่นไส้เฉยเลย เอ้า ผมคิดว่าน่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่าง TV Woman กับพี่คิริโตะหรือไม่ก็จริงๆแล้ว TV Woman อาจจะแค่หมั่นไส้เพราะว่าพี่คิริโตะชอบอวดเก่งก็ได้ โดยที่เราจะเห็นนะครับว่าถึงแม้ทุกคนจะชื่นชมแต่ TV Woman กลับส่ายหน้าซะงั้น ก่อนที่เราจะได้เห็น Black Speaker Man กับพี่คิริโตะมาจับมือกัน ซึ่งการจับมือในรูปแบบนี้เราจะเรียกมันว่า Dap Me Up ซึ่งการ Dap Me Up ก็มีหลายรูปแบบเลยนะครับ จริงๆแล้วโดยการจับมือแบบนี้จะเป็นแบบเดียวกับตอนที่ 59 ที่ Titan Cameraman และ Titan Speakerman จับมือกันและกันนั่นเองครับ ทันใดนั้นเองเราจะได้เห็นกองกำลังของกลุ่ม Skibidi Toilet บุกโจมตีเข้ามาครับ โดยที่เราจะได้เห็น Police Skibidi Toilet บุกเข้ามาเป็นตัวแรก ก่อนที่จะมีพวก Skibidi Toilet บุกเข้ามา ใช่ครับ และ Police Skibidi Toilet ตัวนี้ก็คือตัวที่ยิงปืนออกมาเป็นน็อตที่ฆ่า Cameraman ไปในตอนที่ 65 นั่นเอง จังหวะนี้เราจะได้เห็นพวก Skibidi Toilet บุกเข้ามา และในฉากนี้เอง เราจะได้เห็นตัวของ Scientist Skibidi Toilet โผล่ออกมาด้วยครับ ดูยังไงก็ใช่นะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆดูดีๆแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยหนีหมดยกเว้น Large Cameraman ตัวนี้ ซึ่งเขาแบกที่ยิงจรวดยิงต้านพวก Skibidi Toilet ครับ TV Woman ไม่รอช้า พาสาวๆวาร์ปหนีไปก่อน TV Man ได้คุยอะไรกับพี่คิริโตะครับ ซึ่งถ้าเรากอกลับเราก็จะได้ยิน TV Man พูดว่า Get out idiot หรือก็คือให้ออกไปไอ้ปัญญานิ่ม ซึ่งคำว่า get out จริงๆ แล้วมันเป็นคำที่ถือว่าหนักแน่นมากนะครับ คือปกติฝรั่งจะใช้คำนี้ต่อเมื่อต้องการไล่ใครสักคนให้ออกไปจริงๆ อ๋อ แสดงว่าพี่คิริโตะเขาจะบวกเว้ย แต่โดน TV Man หยุดเอาไว้ เพราะรู้นิสัยของพี่คิริโตะ และ TV Woman ก็ทำหน้าเอือม อาจจะเป็นเพราะว่าพี่คิริโตะเนี่ยไม่ถูกนิสัยกับกลุ่ม TV Man ครับ เพราะกลุ่ม TV Man เขาจะเน้นกลยุทธ์ที่ถ้าไม่ไหวก็ถอย แต่พี่คิริโตะจะบวกจะซัดลูกเดียวเลย อันนี้ผมกาวนะครับ เชื่อแค่ 99.99%ก็พอ ซึ่งพี่คิริโตะก็เหมือนจะฟังแต่โดยดีครับค่อยยังชั่ว ก่อนที่ TV Man จะพาตัวของ Black Speaker Man หลบหนีไป จังหวะนี้ Point of View Camera Man ไม่รอช้า วิ่งเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ที่มีเพื่อนๆอยู่จำนวนมาก และ Large TV Man ที่รอพาทุกคนวาร์ปหนีครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้ตัวของ Large TV Man จะยังไม่ได้โผล่มา แต่เขาวาร์ปควันดำมันนั่นเองครับ โดยทำให้เรารู้นะครับว่าตัวของพวก TV Man สามารถวาร์ปวัตถุได้ทุกอย่างจริงๆ แม้แต่ตู้คอนเทนเนอร์ที่หนักเอามากๆทำให้เราเหมือนได้รู้เพิ่มนะครับ ว่าตัวของพวก TV Man สามารถวาร์ปวัตถุได้ด้วย แต่ถ้าผมเดาพวกตู้คอนเทนเนอร์อะไรพวกนี้ ตัวของ TV Man รูปร่างปกติน่าจะวาร์ปไม่ได้นะครับ ต้องให้ตัวใหญ่อย่าง Large TV Man มาวาร์ปมั้ง ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าตรงข้างหลังมีโถส้วมอยู่ด้วยครับ Point of View Camera Man ไม่รอช้าวิ่งเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ ก่อนที่เขาจะหันหลังกลับมาและเห็นว่ามี Large Cameraman ตัวหนึ่งโดนรั้งท้ายไว้ ซึ่ง Large Cameraman ตัวนี้ก็คือตัวที่เขาพยายามจะยื้อให้เพื่อนๆวิ่งหนีไปในขณะที่เขายิง missile ใส่พวก Skibidi Toilet นั่นเอง ตัวของ Large Cameraman กำลังวิ่งมาจะถึงแล้ว แต่เจ้า Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet ก็ได้มาล็อกเขาไว้ แล้วก็ปาดหัว Large Cameraman จนหัวหลุดออกไปตุยเย่นั่นเอง ซึ่งตัวของ Buzzsaw Mutant Skibidi ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกับตอนที่ 62 นั่นเองครับ Large TV Man ไม่รอช้า ใช้แสงทีวีสาดใส่หน้า Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet แต่ Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet เขาเตรียมแว่นเอาไว้สำหรับป้องกันแสงที่จ้าเอาไว้แล้ว ก่อนที่ Large TV Man จะปิดตู้คอนเทนเนอร์แล้วพาทุกคนวาร์ปไป ซึ่งเราจะได้ยินเสียง Large TV Man พูดว่า หรือก็คือไอ้สีแดงมาก ทันใดนั้นเองทุกตัวที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้ออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ แล้วเราจะได้เห็นว่า Large TV Man ได้บอกอีกด้วยว่าให้ get out อีกครั้งครับ หรือก็คือออกไปได้แล้ว นี่ผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกเป็นคนดีหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าพวก TV Man เนี่ย ทุกคำที่พวกเขาพูดจะตรงๆ ดิบๆ พูดออกไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ พวกตัวที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์รวมไปถึง Point of View Camera Man ก็ได้ออกจากตู้คอนเทนเนอร์ไป โดยที่เราจะอยู่ในฐานของกลุ่มทีวี และเราจะได้เห็น TV Man ไม่กี่ตัวเท่านั้นทำให้เราได้รู้ว่าพวก TV Man มีจำกัดอย่างมากเลยครับ โดยที่ฐานทัพของ TV Man จะไม่ได้เน้นไฮเทค และเราจะได้เห็น TV Man ตัวนี้เดินออกมา เพราะว่าเขาคือ TV Man ที่พา Black Speaker Man วาร์ปมานั่นเองครับ และเราจะได้เห็นจอทีวีขนาดใหญ่อยู่ข้างหลังของสาวๆ โดยที่ TV Woman ก็ต้อนรับเข้าฐานอย่างเป็นมิตรอีกด้วย แต่เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ทั้ง Black Speaker Man Black Speaker Woman Black Camera Woman พวกเขาสำรวจรอบๆอย่างจริงจัง แสดงว่าพวกเขาเคยเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกครับ และใช่ครับ Point of View Camera Man เองก็เพิ่งเคยเห็นที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เขาสำรวจไปรอบๆ แล้วเราจะได้เห็น TV Man 2ตัวที่กำลังเดินลาดตระเวนอยู่ และเราจะได้เห็นจอทีวีอยู่ข้างบนอีกจอ ก่อนที่ Scientist TV Man หรือว่า TV Man นักวิทย์จะปรากฏตัวออกมา เพื่อพูดคุยกับ Point of View Camera Man นั่นเองครับ พอ TV Man นักวิทย์เข้ามา ประโยคแรกที่เขาพูดกับ Point of View Camera Man ก็คือ
This remains confidential.
This remain confidential หรือก็คือนี่เป็นความลับนะ ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงตัวของฐานทัพของ TV Man นั่นเอง โดยที่ TV Man นักวิทย์จะสวมใส่เสื้อกาวสีขาว และที่กระเป๋าหน้าอกเราจะได้เห็นสิ่งที่เหมือนกับนามบัตร โดยที่จะมีตัวของทีวีที่เหมือนจะมีอะไรเขียนอยู่ตรงกลางจอ แต่มองไม่ชัด แต่ถ้าให้ผมเดามันน่าจะเขียนว่าทีวี0ครับ โดยที่ทีวีนี้ก็เป็นทีวีแบบเก่าเช่นกัน มีตัวปรับช่องและลำโพงอยู่ทางด้านซ้ายของทีวีครับ ซึ่งมันไม่ใช่ทีวีแบบเดียวกับของ TV Man นักวิทย์นะครับ ก่อนที่ในฉากท้ายสุดเราจะได้เห็นการปรากฏตัวของ Titan TV Man แบบชัวร์ป้าบพร้อมพูดว่า ซึ่งจริงๆ แล้วมันฟังยากมากครับ เสียงสุดท้ายเนี่ย แต่ผมคิดว่าถ้าฟังเสียงแล้วผมรู้สึกว่ามันคือเสียงโทนเดียวกันกับ Titan TV Man แบบเป๊ะๆเลยครับ